ถ้ามีคนเสียชีวิตจากโควิดที่บ้านต้องทำยังไง
บางคนเนี่ยนอนรอเตียงไม่ไหวท้ายที่สุดเนี่ยเสียชีวิต
ตัวเลขที่ทำให้คนตกใจและกังวล
ผู้เสียชีวิตวันนี้เยอะอีกแล้วนะคะ
สามร้อยสิบสอง คนเป็นตัวเลขนิวไฮอีกครั้งค่ะ
ไวรัสโควิด สิบเก้า ฆ่าชีวิตคนไทยไปแล้วหลายพันคน คุณอาจจะกลัวและกังวลว่าต้องทำอย่างไรถ้ามีคนใกล้ชิดเสียชีวิตเพราะโควิด สิบเก้า
ผมต้องบอกนะครับว่าต้องควบคุมสติดีๆนิดนึงก่อนในกรณีที่เสียชีวิตจากที่บ้านอย่างแรกเนี่ยคงต้องแจ้งไปทางสถานีตำรวจเขาก็จะมีการตามทีมที่เข้ามาชันสูตรพลิกศพว่าเป็นการเสียชีวิตจากอะไรในกรณีที่แพทย์เข้าไปแล้วมีการสอบสวนโรคเชื่อว่าเป็นการเสียชีวิตจากโรคโควิดเราพยายามจะจัดการกับศพให้เร็วที่สุดส่วนในเรื่องของเอกสารหลังจากที่แพทย์ได้ออกรายงานชันสูตรแล้วพนักงานสอบสวนเขาก็จะรับทราบแล้วว่าศพคนนี้เสียชีวิตเขาก็จะออกในเรื่องของบันทึกประจำวันให้หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราสามารถเอาทั้งใบแจ้งของแพทย์แล้วก็ในส่วนของบันทึกประจำวันไปติดต่อที่เขตทางเขตจะออกใบมรณบัตรให้ก็สามารถเคลื่อนย้ายศพไปที่วัดได้ก็จะมีทีมทีมที่มาเก็บศพเขาก็จะแต่งตัวอย่างโปรเทคหรือป้องกันตัวเองเพราะฉะนั้นศพเราต่างเหล่านี้ก็จะถูกขนส่งเข้าวัด
จริงหรือไม่ผู้เสียชีวิตจากโควิดไม่สามารถแพร่กระจายเชื้อให้คนอื่นได้
จากการศึกษาเนี่ยศพที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เนี่ยเราเจอเชื้อการบริหารจัดการผมว่าต้องอาศัยการป้องกันไว้ก่อนบางทีสิ่งที่ติดอยู่ที่ตัวของศพจากการไอละอองอะไรต่างๆที่เป็นสารคัดหลั่งเอามาตรวจอาจจะพบเชื้อได้แม้ว่าจะไม่ใช่การแพร่เชื้อโดยตรงแต่เราต้องป้องกันตรงนั้นไว้ก่อน
วิธีการเคลื่อนย้ายศพต้องทำอย่างไร
ถ้าสถานการณ์ปกติก็จะรับวันหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ศพนะครับณช่วงเวลานี้คือสถานการณ์โควิดนะครับวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสิบศพ
ก็ใส่ชุด พี พี อี แล้วก็เตรียมน้ำยงน้ำยาให้ครบอะครับจะมีถุงซิปผ้าใช้น้ำยาพ่นแล้วก็ห่อส่งต่อวัดทันทีเลยครับ
ก็คือเราต้องให้ญาติที่ไม่มีเชื้อไปแจ้งตายที่สำนักงานเขตทางเขตนะครับก็จะออกใบมรณบัตรมาให้เราก็ไปยื่นให้กับทางวัดที่เราเผาเพื่อจะได้ยืนยันว่าโอเคผู้เสียชีวิตคนนี้ตายเพราะโควิดไม่ใช่ถูกฆาตกรรมตาย
แล้ววิธีการเผาศพล่ะครับต้องเตรียมอะไรบ้าง
คือตอนนี้เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นใช้สติอย่าเพิ่งเป็นกระต่ายตื่นตูมโยมต้องเข้าใจว่าหนึ่งต้องมีใบรับรองแพทย์มีใบมรณบัตรตัวนี้สำคัญถ้าเกิดเราไม่มีใบตัวนี้มาวัดไม่สามารถจะทำให้ได้ต้องรอผิดกฎหมายเกิดโยมไปเอาศพใครมาที่ถูกฆาตกรรมมาให้วัดเผาล่ะเพราะเราไม่ได้เปิดดูไม่ใช่วัดไม่รับวัดรับโดยเฉพาะวัดหลวงพ่อรับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง พอก่อนจะลงจากรถเนี่ยเราจะพ่นแอลกอฮอล์แล้วก็ให้ชุดทีมงานของเราพวกพระพวกโยมที่ช่วยกันเนี่ยใส่ชุดใส่ถุงมือหลายชั้นแล้วก็ยกขึ้นเมนชุดเชิ้ตอะไรเนี่ยเอาใส่เตาหมดเผาพร้อมศพไปเลย ถามว่าจิตใจเนี่ยมันหดหู่เห็นญาติโยมเสียชีวิตเยอะหลวงพ่อก็ต้องทำมันเป็นหน้าที่ของเจ้าวาดและของวัดหลวงพ่อคิดว่าหลวงพ่อทำสลายร่างให้มนุษย์เนี่ยมันเป็นบุญแล้วเราก็ต้องเป็นแม่ทัพเป็นกำลังใจให้ลูกวัด
ถ้ามีคนใกล้ชิดเสียชีวิตที่บ้านต้องดำเนินการดังนี้ หนึ่ง มีสติ จากนั้นญาติหรือผู้แจ้งตายต้องแจ้งตำรวจโทร หนึ่งเก้าหนึ่ง เพื่อขอใบรับรองการตายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง ติดต่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยการแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกสี่หก หรือ หนึ่งหกหกเก้า และรอเจ้าหน้าที่นิติเวชมาชันสูตรศพเพื่อยืนยันสาเหตุการเสียชีวิต สาม ญาติหรือผู้แจ้งตายนำใบรับรองการตายไปขอใบมรณบัตรจากนายทะเบียนที่สำนักทะเบียนในพื้นที่นั้นๆเตรียมเอกสารสำคัญที่ต้องใช้ให้พร้อม สี่ จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะดำเนินการขนย้ายศพไปฌาปนกิจที่วัดตามความประสงค์ของญาติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและต้องมีใบมรณบัตร แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน